สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็มาทุกวันนะฮะนะครับเจอกันทุกวันมาทุกวัน นะครับยกเว้นวันไหนติดธุระจริงๆนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปก็อาจจะ อาจจะไม่ได้มาแต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วครับส่วนใหญ่ก็ มีหน้าที่ เอ่อ หาวัตถุมงคลนี่แหละหาขุมทรัพย์นี่แหละ นะครับเหมือนเดิมนะครับนะในการ ศึกษาสะสมพระเครื่องเนี่ยนะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าเป็นหลัก นะครับในการดูพระในการ เล่นพระในการสะสมพระนะครับไม่ว่าจะเล่นเป็นงานอดิเรกก็ดีหรือว่าเล่นเป็นอาชีพก็ดีนะครับทุกๆท่านนะต้องการที่จะเล่นพระแท้นั่นแหละ นะครับแต่การที่มีพระเก๊ขึ้นมามันก็ทำให้พระแท้นะฮะมีราคา นะครับ ฉะนั้นนะครับในการสะสมพระเครื่องก็ ต้องพอจะมีความรู้บ้างนะครับถ้าเราพอมีความรู้บ้างนะครับเราก็จะ สามารถเช่าพระได้ในราคาที่ถือว่าจับต้องได้ นะครับอ่ะไหนมาดูที่วันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับวันนี้ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้มานะ พอได้มา เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับ วันนี้ผมได้เลี่ยมเงินมาองค์นี้ นะครับองค์นี้คือเอ่อพระปิดตา องค์นี้แกะเงินฮะภาพนี้สวยมากเลย นะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับพระ ในการเล่นแร่แปรธาตุนะครับในการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยนะฮะ เกจิอาจารย์ทุกๆท่านนะครับต้องการที่จะเล่นให้เป็นเนื้อทองคำนะครับแต่ที่ใกล้เคียงที่สุด นะครับที่ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ ในการ เล่นแร่แปรธาตุจะเป็น หลวงพ่อทับวัดอนงนี่แหละ นะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงฮะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับ เขา เขาเรียกว่าไงนะ พุทธคุณเนี่ยนะฮะ นะครับ เสริมดวงหนุนดวงครับกลับร้ายกลายเป็นดี คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับ คนที่คนที่ ดวงดวงที่ตกปีชงนะฮะลงปีชงนะครับ เขาให้ใช้ <coughs> ก็มีเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับนี่แหละฮะเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ แล้วก็ กะลาลาหูกะลาแกะนะครับวัดศรีสาทอง นะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แต่องค์นี้แกะเงินนะครับองค์นี้แกะเงินภาคนี้สวยนะฮะ สวย นะครับแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลย นะครับ จริงๆพระเมฆสิทธิ์นี่มีราคาเล่นหากันค่อนข้างจะแพงนะ นะครับค่อนข้างจะแพง ภาพนี้สวยนะครับปิดตาหลวงพ่อทับนะครับวัดอนง นะครับ <coughs> องค์นี้ ผมได้หนุมานนะฮะหนุมานหรือว่าลิงนะครับหนุมานหรือว่าลิง นะครับ <coughs> ก็จะมีหนุมานนะครับก็จะมีหลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อสุนไหมครับ นะฮะ ที่ดังๆอ่ะนะครับ <coughs> ที่ดังๆก็จะมี หนุมานพ่อดิ่งหนุมานพ่อสุนสารกุล นะครับแล้วก็ องคตหลวงพ่อปานบางกระสอบ นะครับ นี่จะเป็นเมกะบก นะครับเมกะบก นะครับ ถ้าอย่างนี้ผมก็คงต้องตีลงไปทางหลวงพ่อดิ่งบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับหลวงพ่อดิ่งเนี่ยนะฮะท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงมาก นะครับในยุคเอ่อประมาณช่วงในยุคสงครามอินโดจีนนะฮะ นะครับ ท่านจะเก่งมากเก่งวิชาอาคมค่อนข้างจะมากนะฮะลูกศิษย์ลูกหาท่านโอ้โห เยอะแยะไปหมด นะครับ หลวงพ่อดิ่งท่านก็จะเป็นเกจิยุคก่อนยุคเก่า นะครับเป็นเกจิยุคก่อนยุคเก่าหนุมานเมกะบกหลวงพ่อดิ่งเนี่ยนะฮะ นะครับผมถือว่าเป็นเอ่อเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เป็นเครื่องรางดีกว่าต้องเรียกว่าเป็นเครื่องรางนะฮะเป็นเครื่องรางที่ค่อนข้างที่จะ เด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีแล้วก็เกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมนะครับหนุมานเนี่ยนะครับ ต้องพูดว่า ไม่กลัวอะไรเลย นะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ นะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ นะฮะสวยมากเก่านะครับหนุมานเมกะบก นะครับ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเม็ดนี้สวย นะครับเม็ดนี้สวย สวยดูง่ายๆเลยสวยและเก่าดี นะครับสวยและเก่าดี นะฮะอันนี้จะเป็นหนุมานนะครับราคาเล่นหาก็มีราคาเล่นหากันอยู่นะครับก็เล่นหากัน พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับหนุมาน เมกะบกหลวงพ่อดิ่งบางวัวฉะเชิงเทรา นะครับ นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้สวยนะฮะ นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้สวยผมเล่นเหรียญไม่ค่อยเก่ง นะครับแต่ส่วนตัวถ้าเป็นเหรียญสภาพแบบนี้ นะครับส่วนตัวดูแท้นะครับแต่ก็พูดถึงราคาผมไม่รู้หรอกเขาเล่นราคาอะไรกันเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจารย์ฟั่นท่านก็สร้างเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ราคาท่านก็ รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามก็จะแพงหน่อยเนาะนะครับรุ่นเก้ารุ่นต้นๆอะไรประมาณนั้นแหละมั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ารุ่นนี้รุ่นอะไรนะครับผมรู้แค่ว่าเหรียญนี้สวยแล้วก็ ผมดูเหรียญนี้ เหรียญนี้ เหรียญนี้ดูแท้นะ นะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่านอื่นดูยังไงนะฮะนะครับเหรียญจานฟ้านาจาโลนะฮะจังหวัดสกลนคร นะครับสวยมาก เหรียญดูแบบ ธรรมชาตินะครับ ความสวยงามนะครับ เหรียญไม่บวมเหรียญไม่อะไรดูแบบธรรมชาติดีอ่ะปีหนึ่งแปด นะครับปีหนึ่งแปดนะฮะ อาจารย์ฟั่นฮะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะฮะวัดถ้ำขามนะครับพนานิคมจังหวัดสกลนครปีหนึ่งแปด นะครับท่านเป็นพระเกจิสายป่านะ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับอาจารย์ฟั่นนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับสุดยอดนะฮะสุดยอดอาจารย์ฟั่นนี่ก็สุดยอดนะ นะครับ <coughs> ส่วนนี้ นี่เป็นราหูนะครับราหูกะลาแกะ นะครับราหูกะลาแกะราหูกะลาแกะเนี่ยนะฮะนะครับผมก็เคยได้เอามาให้เล่นบ่อยเหมือนกัน นะครับ พุทธคุณนะฮะเสริมดวงหนุนดวงครับกับร้ายกลายเป็นดีครับนะครับตกปีชงนี่ผมบอกแล้วว่าใช้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่สองอย่างนะฮะก็จะมีราหูกะลาแกะ นะครับกับเอ่อเมกเมกสิทธิ์หลวงพ่อท้าววัดอนงค์นะฮะ นะครับเขาจะใช้อยู่สองอย่าง นะครับถ้าเราสามารถหาใช้สองอย่างได้เลยก็โอเคฮะก็ก็ก็ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับราหูก็จะตั้งแต่หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อย นะครับลงมาหลวงพ่อปิ่นนะครับ นะหลวงพ่อปิ่นนี่ก็มีราคาแล้วนะหลวงพ่อน้อยนี่ ว่ากันเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับนะครับถ้าพูดกันตรงๆอ่ะนะครับ ราคาเล่นกันไม่ธรรมดาถือว่าเล่นกัน มีราคาพอสมควร นะครับราหูกะลาแกะฮะอย่างนี้ก็เป็นงานแกะมือเห็นไหมฮะงานแกะมือเนี่ยนะครับคือเราจะเห็นว่าศิลป์ในการแกะเนี่ย เขาจะไม่เท่ากันหรอกฮะไม่เท่ากันหรอก นะครับศิลป์ในการแกะช่องไฟอะไรพวกนี้นะครับสวยนะครับโอ้พวกนี้ มีราคาเล่นหากันก็ถือว่าพอสมควรนะนะครับ กะลาแกะส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นกะลาตาเดียวนะครับ หายากหน่อยนะครับส่วนใหญ่กะลาที่เราเห็นก็จะเป็นกะลาสามตา นะครับกะลาตาเดียวก็หายากหน่อย นะครับ ถือว่าเป็นของอาถรรพ์นะครับมีฤทธิ์โดยที่ไม่ต้องปลุกเสก นะครับกะลาตาเดียว นะฮะราหูกะลาแกะ นะครับราหูกะลาแกะ ส่วนนี้ นี่เป็นตะกรุด ตะกรุดหลวงพ่อคูณฮะ นะครับตะกรุดหลวงพ่อคูณดอกนี้ ปีหนึ่งเจ็ด นะครับดอกนี้ปีหนึ่งเจ็ด สายตรงเขาบอกผมมางั้นนะนะครับสายตรงเขาบอกผมมางั้น นะครับตะกรุดหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธวัดบ้านไร่เนี่ยนะฮะ นะครับ ถามว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเด่นทางไหนหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระนิรันตรายอันดับสองรองจากหลวงปู่ทวด นะครับหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะถือว่าท่านเป็นพระนิรันตรายอันดับสองเลยนะครับรองจากหลวงปู่ทวดนะฮะ นะครับฉะนั้นนะครับพุทธคุณท่านนี้ไม่ธรรมดานะครับถ้าหาหลวงปู่ทวดไม่ได้นะฮะหลวงพ่อคูณก็เป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับ นะครับที่เกี่ยวกับด้านแคล้วคลาดนะครับถือว่าเป็นพระนิรันตรายอันดับสอง นะครับจริงๆแล้ววัตถุมงคลหลวงพ่อคูณก็ถือว่ามีราคานะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้าเหรียญรุ่นแรกปีหนึ่งสองเหรียญปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็อีกหลายๆรุ่นของท่านนะครับ ถือว่ามีราคานะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญโอ้เหรียญปีหนึ่งเก้านี่ ว่ากัน เป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะฮะ หายากสุดๆเหมือนกันนะฮะหายากสุดๆเหมือนกัน สำหรับพระหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้เป็นตะกรุดตะกรุดหลวงพ่อคูณ นะครับตะกรุดหลวงพ่อคูณฮะ นะครับ <coughs> องค์นี้ องค์นี้เป็นพิมพ์โบราณฮะ พิมพ์โบราณอันนี้เป็นผงเอ่ออันนี้เป็นผง ผงพุทธคุณล้วนนะครับ นะครับเป็นผงพุทธคุณล้วนองค์นี้จุกล่างผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเซียนใหญ่ว่าองค์นี้จุกล่างนะครับผมยังไม่ได้แกะดู นะครับอย่างนี้ตีทางพ่อปาน นะครับตีทางหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะครับอย่างนี้เป็นทาง สายเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพร่างกายด้วยนะฮะหลวงพ่อปานท่านเป็นพระหมอนะครับ นะครับท่านก็จะเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตาโชคลาภเงินทองนะฮะประมาณนี้นะครับหลวงพ่อปานท่านอย่างนี้พิมพ์โบราณฮะท่านอย่างนี้พิมพ์โบราณหลวงพ่อปานองค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับเนื้อที่เขาใช้จุกข้างบนนะฮะเนื้อที่ใช้จุกข้างบน นะครับ ส่วนตรงนี้ก็หลวงปู่ทวด นะครับ องค์นี้ก็หลวงปู่ทวดนะฮะอย่างนี้พิมพ์ต้อนะน่าจะเป็นพิมพ์ต้อนะ หลวงปู่ทวดนี่คือพระนิรันตรายนะครับอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับพระหลวงปู่ทวด นะฮะเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน นะครับถ้าพูดอย่างนี้ก็ตีลงทางสองสี่เก้าเจ็ดนะก็ตีลงทางสองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์ห้าอะไรประมาณนี้ นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ฮะ สุดยอดพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะครับพระหลวงปู่ทวดนี่ นะครับ องค์นี้องค์นี้เป็นพระมเหสวน พระมเหสวนตรงนี้นะครับเป็นเนื้อเอ่อเป็นเนื้อชิงเขียว นะครับพระมเหสวนนี้เป็นเนื้อชิงเขียว นะในการเล่นพระมเหสวนเนี่ยนะฮะแน่นอนฮะ สุดยอดก็คือ พระมเหสวนนี่สวนทางกับทางกับร้ายกลายเป็นดี คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับก็ตีลงทางสุพรรณบุรีแล้วฮะพระมเหสวน นะครับภาคนี้ ไม่เกนะฮะภาคนี้แทนนะแต่เป็นเนื้อชิงเขียวนะครับตีลงทางสุพรรณฮะตีลงทางสุพรรณ นะครับพระมเหสวนนะครับสวนทางกับทางครับกับร้ายกลายเป็นดีครับ นะครับ ก็เหลืออะไรนะครับ หลวงพ่อเงินห้วยเขน หลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนเออไม่ใช่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน นะครับแขนบ้างนะฮะแขนมีบ้าง นะครับ พระสวยอ่ะ นะครับพระสายหลวงพ่อเงินเนี่ยถือว่าเล่นกันมีราคาค่อนข้างแพงนะฮะถือว่าเล่นกันมีราคาค่อนข้างแพง นะครับสายเหนียวคงกระพันชาตรีนะฮะนะครับแล้วก็ยังเงินนี่กันเกี่ยวกับด้านเอ่อชื่อท่านเป็นมงคลอยู่แล้วนะฮะเกี่ยวกับด้าน เมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองอยู่แล้ว นะครับประมาณนั้น นะครับวันนี้ผมซูมผมซูมพระให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับหลายๆท่านจะได้มองเห็นความชัดเจนบ้างนะฮะผมลงกล้องให้ดูไม่ได้เพราะว่า ผมจับโทรศัพท์มือนึงผมหยิบพระให้ดูมือนึงนะครับก็เลยผมเลยลงกล้องให้ดูไม่ได้ นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับอย่างไรแล้วนะฮะผมหวังว่านะครับคลิปที่ผมทำนะครับคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะฮะสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ